อย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อยอย่างนี้ต้องรอหน่อยสงสัยต้องรอหน่อย
หน่อยมาแล้วเรียบร้อยเลยแหม
หน่อยจริงๆนิดเดียว
แป๊บเดียวจริงๆเลยอ่ะสองท่าน
อ่ะตอนนี้ผู้กล้าของเราทั้งสองนะคะน้องดวงกมลและน้องพงษ์อยู่ที่เครื่องสำอางเทลมี
เข้าสู่ลานการแข่งขันเลยครับไปที่ไทยเบียร์ป้าไปเลยเดินมาทางด้านนี้อ่ามาตามไป
ปะ มา สนับสนุนโดยไทยเบียร์รสดีดีกรีหนักเบียร์คุณภาพดีจากค่ายสิงห์ค่ะ
จักรยานคันเดียวนะแต่ไปสองคน ไม่มีการซ้อนไปแล้วไปไงครับ คนละข้าง โอ้โหแล้วก็สูงต่ำสูงต่ำงี้เหรอฮะ ก็ขี่คนละข้างไป
ค่ะ
แล้วก็ไปนะนี่แล้วก็วนวนรอบใหญ่ตามคุณโหน่งไปรอบใหญ่นะป้าไปเรื่อยกี่รอบครับ
สองรอบ
สองรอบใหญ่เมื่อครบมาสองรอบแล้วก็มาอีกเท่าไหร่ครับ
ออกกำลังกายด้วย
อีกครึ่ง
ไปครึ่งหนึ่งพอครึ่งเสร็จปั๊บเจอทางผ่ากลางเลยนะ
เข้านี่เหรอครับ
ฟุ๊บฟินิช
อ่าไป
เรียบร้อย
เห็นเห็นใจพี่
อ้าวเข้าประจำที่เลยครับดูนะครับจะแข่งกันแล้วก็จะท้ากันอย่างไร ดูสิทุกอย่างพร้อมนะครับสองคนนะฮะคนละข้างจักรยานคันเดียวนะครับไม่รู้จะโยกกันมาอย่างไรนะครับล้มก็ต้องลุกกันขึ้นมาแล้วพร้อม ไปเร็วเร็วโอ้โอ้โยกครับโยก
ไปดิ
โอ้โหเลี้ยวครับเลี้ยวแม่โยกเยกโยกเยกโยกเยกหนึ่งรอบโอ้โหเอาโยกครับโยกครับแม่มีจังหวะดีมากช่วยกันดีแล้วกันนะครับ สองแล้วไปครับไปครับแล้วแล้วแม่ไม่น่าเชื่อครับ ปั๊บ หักเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยขึ้นแล้วครับขึ้นเลยปั๊บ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 โอ้โห โอ้ขี่ได้ยังไงจักรยานคันเดียวคนเดียวนี่ก็ยุ่งอยู่แล้วนะฮะนี่สองคนนี่คนหนึ่งจะซ้ายคนหนึ่งยังขวา
เขาไม่ได้เหนื่อยเลยนะ ไม่เหนื่อยเลยนะ
เชิญเลยครับ
ถ่วงน้ำหนักก็ยุ่งพออยู่แล้วนะฮะนะ
โอ้มันยากมาก
เออ งงจริงๆคุณมีปัญหาอะไรครับคุณหม่ำ
ทำไปเท่าไหร่
งงครับผมก็งง
งงเรื่องขี่จักรยานเหรอฮะ
ดูวูบเดียวนะวูบเดียวนะ
งงว่าคุณ งงว่าคนไหนเป็นคนตัดให้เนี่ย
อะ
ใช้เวลาไปนะครับยี่สิบแปดวินาที สุดยอดจริงๆใครจะไปขี่นี่ต้องไปฝึกให้ดีก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ใช่จะจะให้แข่งจักรยานคันนี้หรือเปล่าเนี่ย
ก็จะแข่งกันยังไงดีทีนี้เอออ้าวจะฟังกติกานะจะท้ากันแล้วนะ
จักรยานคันไหนเออท้ากัน
อ้าวแข่งกันยังไง วิธีการขี่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
สองคนนะ
ค่ะ
คนละข้างเหมือนกัน
ให้พี่เท่าไหร่
หนึ่งนาทีค่ะ
อะไรนะคะ
หนึ่งนาทีค่ะ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อุ้ยให้เยอะนี่
โอ้ โหพอแล้ว
ก็เป็นการขี่เหมือนเดิมจับคู่เองจากคุณหม่ำคุณเท่งคุณเท่งคุณโหน่งต่างๆ
อะไรนะครับ
ยังบอกว่าจับคู่กันเองเลยครับผมดูจากสภาพแล้วจับไหนก็คงจะเหมือนเหมือนกันเลยผมดูดูเลยเนี่ย
หนึ่งนาที
แล้วยิ่งคู่กับไอ้ภาระตัวนี้หนักเลยเนี่ย
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
อะไร
เด็กๆผมนี่ขี่มาก่อนเลยเหินเนี่ยจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ผมนี่เก่งมาก
ตอนที่โยกขึ้นเนี่ยพอคุณนะอยากจะฆ่าตัวตาย
จะขึ้นไหมเนี่ย
จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เลย
เอาละครับจับคู่กันเองนะฮะได้คนละครั้งก็คือสองครั้งเลยนะฮะในเวลาหนึ่งนาทีได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
เอาละ เริ่มต้นการแข่งขันออร์แกนก่อนตอบว่า
ไม่ได้ค่ะ
คือชัดเจนมากครับว่าไม่ได้เนี่ยมันเต็มอิ่มเต็มคำแบบ
พอแล้วครับพี่อย่าสาธยายคำนี้เลยครับ
ต่อครับไม่ได้ครับ มะหมี่ครับตอบว่า
เจอหน้าพี่
ไม่ได้ค่ะ
เห็นไหม
ผู้ที่หนึ่งใครครับ
หน้าทำหน้าดีทำหน้าให้ดีเดี๋ยวใครจะต้องผิดหวัง
จะเลือกโหน่งก็ได้นะฮะ
คุยเท่งก่อนนะ
เท่งกับหม่ำมาเลย
อ่าคู่เท่งก่อนมาใครใครเป็นคนกำเบรกเวลาเวลาเลี้ยวอะไรเนี่ยต้องคุยกันก่อน
นี่ไงนี่ไง
อันนี้เบรกอะไร
เบรกหลัง
เอาเบรกหน้าดีกว่าเพราะมันมี เอ บี เอส เบรกหลังดีกว่า
พร้อม
เอา
ไปไปแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วครับโยกแล้วครับ เร็ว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 ลงเร็ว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  เร็วปั๊บเอาโยกครับไปแล้วโยกปั๊บ ปั๊บลงโยกแล้วกระโดด เล่นกะข้าวเหรอ เอา เอา ไป ไปเลิกแล้ว ปั๊บแล้ว หนึ่งลง แล้ว แล้วสี่สิบวินาทีสี่สิบวินาทีไปเลย ปั๊บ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 จะได้จะได้เอาดีมากดีมากดีมาก เฮ้ย เห็นชัดๆเห็นชัดๆพยายามมาทางนี้สองครั้งกะฆ่ากันเลยหรือไง
นี่ ไอ้พะวงกับไอ้ขาพออยู่แล้วยังมาไอ้ไอ้ไอ้มืออีก
ผมบอกตามตรงเลยว่าพี่เท่งอ่ะ ดีละ
พี่ทำทุกอย่างโหน่ง
ผมเห็นทุกอย่างพี่ตัวภาระเนี่ยเนี่ย
เออ
ครั้งแรกนะฮะไม่ได้นะครับ ยังยังครั้งแรกไง อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้จะยังไง
นี่ถ้าปล่อยให้ตัวภาระนะผมว่าแพ้
เหรอ
โอ้ตัวภาระได้เปลี่ยนไปแล้วครับดูนะครับนี่นี่คุณนงครั้งนี้ได้คุณนงได้ตัวภาระจะเปลี่ยนชื่อมาคนนี้เลย
กับผมนี่ชนะแน่
อ่า
ถ้าผมได้เนี่ยพี่ต้องเป็นตัวภาระเลยนะ
เป็นตัวภาระแทนเลย
แล้วคานมาจากตรงนู้นแล้วมาบอกผมว่าพี่เป็นตัวภาระ
อ่า อ่าท้านี่ท้า อันนี้ท้าแล้ว
ถ้าได้นะว่าแต่คานเลยพี่จะเลื้อยมาเหมือนปลาไหลเลย เอาให้ได้นะให้ได้นะ
ทุกอย่างพร้อม ไปไปแล้วครับ ปั๊บ ปั๊บเอาแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอีกรอบหนึ่งเลยอีกรอบหนึ่งเร็ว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 เฮ้ย เฮ้ยเร็ว เร็ว เร็ว เครื่องเราเครื่องเรา เร็วเครื่องเราเข้าเลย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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเอาละ โอ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการชูก่อนกรรมการชูก่อน
ครับผม
เย้
เอาละครับตั้งใจดูภาพตรงนี้ดีๆตั้งใจดู ฮะ นี่อะไรนี่อะไร นี่อะไรตัวอะไร
เอาเอาเป็นแบบไอ้นี่ดีกว่าเอาเอาคานดีกว่าเป็นแบบจระเข้คานดีกว่า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ก็ต้องไปเปิดให้เขาออกมาเหมือนการแข่งขันอย่างนี้ดิ
อ๋อ
เออ
พอพร้อมยังครับพร้อมแล้วไปอย่างนี้เลย
โอ้โห วันนี้ต้องยอมเขาวันนี้ต้องยอมเขา
พี่ต้องเชื่อผมไหม
ต้อง
ผมดีกว่าพี่
ได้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 ครับได้ครับ
เป็นคุณปัญญา
เป็นคุณปัญญา
โอ้โห
ทุกฝ่ายพร้อมนะครับคุณโหน่งพร้อมแล้วครับ
พร้อมครับ
จระเข้พร้อมแล้วครับเตรียมแล้วครับ ไปครับมาแล้วจระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้วเร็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 วโอ้ยมาแล้วจระเข้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วจระเข้มาแล้วนะครับจะทันหรือเปล่า เอาแล้วครับ
เอาแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
พูดเลยครับ
นงครับ นำตัวภาระครับ เดี๋ยวที
จากนี้เป็นต้นไปตัวภาระได้เปลี่ยนจากคุณโหน่งเป็นคุณหม่ำเรียบร้อยแล้วจะกู้ชื่อกลับมาได้หรือไม่ก็ต้องแข่งขันพุธหน้ากันต่อไปนะครับเป็นว่าครั้งนี้ทำได้นะครับ มานี่พงพงไปไหน
อ๋อไม่ได้ค่ะ
โอ้โหแต่จริงๆแล้ว
อ้าวแหม
ถ้าพูดถึงน้องสองคนจะเก่งกว่า
สวัสดีครับโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเขาจะเขาจะเขาจะอย่างนี้เลย
ความสมดุลในการที่จะ แต่รู้สึกอันนั้นจะทริกกี้ไปหน่อยนะฮะแต่ถือว่าโยกเยกกันไป
อ่า ใช่แล้วนะคะ
แต่ของจริงนี่นะถือว่าเด็กนี่เก่งมาก
อ้าวขอบคุณนะคะสำหรับเด็กหญิงดวงกมลและเด็กชายพงษ์และขอบคุณ Honda Shell วี เอส เอ็กซ์ V Rubber Team ด้วยค่ะขอบคุณมากคัะ
ขอบคุณด้วยนะคร บขอ่บคุณครับขอบคุณ